โอ้วิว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  วิววิว โอ้ยเก๋โมงแล้ว เจ็บหลังชิบหายอ้าวหกโมงครึ่งแล้ว มึงตื่นเช้ามาต้องไปเรียนเข้าห้องน้ำก่อนโอ้อาบน้ำเย็นจุด โอ้ยชุดนักเรียนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วชิบหาย กินข้าวกับกินข้าวกับขนม อะไร ระหว่างนั่งรอรถเมล์ขอเต้นหน่อย
โทษทีนะที่พวกกูโกมึงถือฟอยดูดมาดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูดโจ อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโสคิด
โอเครถมาแล้วไปดีกว่า ขึ้นรถอย่างแบบดิจิตอล ผ่านไปหกชั่วโมงถึงเวลาเลิกเรียน ป้าครับขอขนมหนึ่งถุงครับได้เลยสุดหล่อ อ่ะนี่จ้ะกี่บาทครับห้าบาทโอเคเอาไป ขอบคุณจ้ะ โอ้กินขนมอิ่มแล้วขึ้นรถดีกว่า โอ้กลับบ้านสักที โอ้ง่วงนอนขอหลับแบบดิจิตอล ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปลาก่อนนะคะบ๊ายบาย